สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อพี่น้องครับ4 โมงกว่า5 โมงแล้วล่ะพี่น้องนี่ มาสิเข้าอำเภอมาทั้งภูเขียวครับ ก็เลยได้โอกาสดีมาแวะอาจารย์แล้วก่อนพี่น้องครับ มาแวะเบิ่ง ควายงามอาจารย์สมศักดิ์เราอยู่บ้านแข้เนี่ยพี่น้องเราก็อยู่พอดีกำลังเลี้ยงควายเนี่ยครับมื้อนี้ก็สิ มาเว้ามาจามาถามข่าวตามภาษาแล้วครับ เพราะว่าในก็พลาดมาแล้วเนาะพี่น้อง คา FC คิดฮอดแล้วน่า คิดถึงครับ ผมก็บ่ได้ทายแล้วโดนแล้วเด้ครับ นี่เรากำลังเลี้ยงควายอยู่ ตอนนี้ได้ข่าวว่าควายเรายังสองตัวได้พี่น้องนี่ตัวหนึ่งลูกชาย <coughs> มันนกลายเท่าไร ก่อนอื่นไป หาอาจารย์เราก่อนครับไปถามข่าวถามเขาแล้วก่อนพี่น้อง ขันมีเงาจังใดก็ขออภัยด้วยครับ มันค่ำแล้วพี่น้องครับ นี่อาจารย์เรากำลังเลี้ยงควายยัง สบายใจเลยมันบอกครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อาจารย์สมศักดิ์ควายงามมันบอกครับ
ครับผม
บ้านแข้เนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์สมศักดิ์ควายงามบ้านแข้
ครับอยู่ดีสบายอยู่แล้วครับอาจารย์ซุมือบ่พ้อกันโดนแล้ว
โอ้บ่พ้อกันปีนึงแล้วเนี่ย
ปีนึงแล้วเหลือ
เดือนตุลามาชนตุลาน่ะ
โอ้
จนว่าได้บักซิโก้น้อยตัวนึงน่ะ
โอ้นี่เป็นบักซิโก้น้อย
บักซิโก้น้อยลูกเบิ้มพันล้านน่ะ
ซิโก้น้อยได้จากเดือนแล้วอาจารย์
ซิโก้ได้8 เดือนแล้วครับน่ะ
โอ้โหนั่นน่ะ
ครับเกิดเดือนกุมภาพันธ์น่ะ
แข้งขาใหญ่มันอยู่ ตอนนี้ยังควายอยู่สองตัวติอาจารย์
ครับยังแม่ลูกแค่นี้แหละครับ
แม่เพิ่นนี่ชื่อหยังก่อนเนี่ย
แม่นี่พญาหงส์
พญาหงส์ เจ้าของความสูงเท่าใดครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้สูง152ครับ
152พุ่นหรือเนี่ย
ครับสูง152
โอ้ได้ลูกตัวผู้บากกะนั่นบางอย่างก็
ซิโก้
ซิโก้เป็นลูกเต้าเล่าทั้งใดบักซิโก้
ซิโก้ลูกของเบิ้มพันล้านครับ
โอ้ลูกสายเบิ้มพันล้านพี่น้อง
เกิดวันที่ 1กุมภาพันธ์น่ะ
โอ้นี่พี่น้อง
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
แม่หงกำลังกินครับ
แม่หง
ให้บรรยากาศดีเด้เนาะอาจารย์มาพ้อตอนอาจารย์ปล่อยเลี้ยงนี่
ทุ่งกว้างขวางมีสาน้ำนอน
บ่ต้องเกี่ยวหญ้ายากแม่นบ่อาจารย์
หมูสี่ห้าตัวขายออกเบิด
ขายออกยังสองตัวเท่านี้ละ
ครับยังแม่ลูก
สองตัวนี้บ่อยากขายติอาจารย์เอาไว้เถอะเบิ่งติ
สองตัวนี้ก็มีผู้สนใจกันที่เปิดราคาอยู่
โอ้มันราคาแพงเว้ยควายซุมื้อนี้ขายยากแม่นบ่อาจารย์
ครับ
วงการควายงามซุมื้อเป็นไดอาจารย์คือเป็นซบๆเซาๆจังเพิ่นว่าแม่นบ่ครับ
วงการควายงามเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าที่อืดอืดอืดแดนนิดหน่อย
โอ้
สาแต่หากว่าตาโตงามๆที่แท้ก็ขายได้คือเก่าแล้วครับ
ครับ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ยากแน่แม่นบ่ครับช่วงนี้
ถ้าพอกระเทิดนี่งามแด่บ่งามแด่ก็ลำบาก
ครับ
ถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงใหญ่ๆ150กว่าขึ้นไปได้ลูกงาม
คันรุ่นงามแท้ก็ไปได้อยู่
ครับรุ่นงามก็ไปได้อยู่มีผู้มักนำ
รุ่นกลางๆมาระดับล่างก็เลี้ยงไว้เบิ่งก้อนแม่นบ่อาจารย์
พวกเศรษฐีมีเงินเพิ่นก็เอาคือเก่าล่ะ
ครับ เอา
คนยากคนจนก็เอาตามราคาเงินเจ้าของ
หญ้าธรรมชาติหน้าฝนนี่บ่ต้องห่วงมันบ่อาจารย์บ่ได้
ครับโอ้ปีนี้ถ้าทุกปีนี่น้ำที่ท่วมหมดนะครับนี่
โอ้ปีนี้ทั้งบ้านแค่แล้งที่อาจารย์
ครับ บ้านนี้บ้านแขแรงปีนี้บ่มีน้ำสนุกเลี้ยงเลย
โอ้บ้านเพชรบ่แล้งนี่อาจารย์บ้านเพชรน้ำท่วม
ครับเท่ไป บ่ได้จ้าง
โอ
คนงาน้เจ้าหญ้าครับปีนี้
ที่
ครับ
โอ้มีหม่องเลี้ยงหลายเว้ยควายสองตัวเบิ่งเหมือนเลี้ยงตั้งหลายแม่นเนาะ
ครับเนื้อที่มันหาให้แล้วครับอยู่เนี่ย้
โอ นี่แม่หงนี่มันเป็นทายาทเล่าทั้งไหนก็อาจารย์ผมลืมแล้ว
ไอ้นี่ลูกพญาหงส์เลยครับเนี่ย
โอ้พญาหง
ลูกพญาหงส์แม่บ้างเลยตั้งชื่อว่าแม่หงทองชื่อมัน
แม่หงพ่อเพิ่นเด้ครับ
พอเพื่อนนี่ ลูกพญาไอ้พ่อแหละครับพญาหงส์อ่ะ
พ่อพญาหง
ลูกพญาหงส์อ่ะ
โอ้พญาหงนี่ตัวผู้ติสันผมว่ามันตัวเมีย
ตัวโอ้พญาหงส์นี่ตัวผู้ลูกพญาหงส์หายากแต่เด้
โอ้ลูกพญาหงนี่เนาะ
ครับสูง 105สูง152
สูง152
เนี่ยเป็นควายแม่สาวเพิ่งได้ลูกแรกนะครับเนี่ย
ลูกแรก
ครับได้ลูก
แต่ว่าทรงคึดหญ้าหลายอยู่คือทรงจอยแท้อาจารย์
ครับ บัดนี้ช่วงนี้หมอบอยบอกว่าจะเฝ้าให้อ้วนหลาย
โอ้สิผสมติ
เพราะว่าผสมที่นี่ผสมแล้วครับเนี่ยทับเจ้าไม่
ครับเจ้าไม่ได้จากเดือนแล้วนี่ครับ
นิลนีฟาร์มเขาใหญ่ปากช่องเขาเสียต่อทับวันที่1 มิถุนาครับเนี่ย
โอ้ทับวันที่1 มิถุนา
มิถุนากรกฎาสิงหากันยานี่4 เดือนละ
4 เดือนแล้วโอ้
ผ่านแล้วตรวจท้องแล้ว
ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ
แล้วกล้ารับประกันว่าคันไม่ได้ตัวแม่นี่บอกเงินจากบาท
รับประกันตัวแม่พร้อม
รับประกันอีก
อาจารย์มาเบิ่งบักซิโก้ใกล้ๆดูมันคือแข้งขาใหญ่แท้เนี่ย
กับไอ้โกน้อย ครับ
พี่น้องเบิ่งดูครับคุณน่ะบรรยากาศแดดร่มลมตกด้วยครับ
ก็ ซิโก้น้อย บรรยากาศดีเรากว้างขวางดี
มันย้อนแสงแม่พี่น้องทายยากแท้พี่น้องครับนี่
ครับ เอาค่อยๆค่อยๆไทย
โอ้ซิโก้นี่บ่ทันสนเขาแล้วนี่แม่อาจารย์
ครับ คิดว่าเดือนธันวาเนี่ยครับ
ไม่ครบปีก่อนเต
ซื้อให้ลูกหลานเขามา สนเขาให้
เบิ่งแข้งขาดูพี่น้องคุณนะ
เบิ่งหน้าตาแข้งขาขวนหาบเงินหาบทองขวน้บันไส้เล่าเขาแตกได้บัดเอาโกโก้มาโกมา
โอ
มาโกมาแล้ว
โก้บ่มาแล้วโก้เห็นไทยแขกอยากอาย
โกมาแล้วมาโกมาบ่ นี่8 เดือนครับ8 เดือนเต็ม
8 เดือนเจ้าซิโก้วัดความสูงเพิ่นจากเทียบ่อาจารย์
วัดอยู่ครับ
เพิ่นสูงหลายปานใดตอน
เดี๋ยวนี้ 135นะครับ
135โอ้คุณนะครับ
ครับ ค่อย 8 เดือน
ลูก ไว้8 เดือนนี่ครับลูก
ครับ ไข่โกกหางใหญ่
เบิ่มพันล้าน
ไข่งามครับเสมอดี ลูกเบิ้มพันล้านครับเนี่ย
อนาคตก็จะเป็นพ่อพันธุ์อยู่ด้วยสันจงไว้ยุ่นบ่อาจารย์
ครับ จงไว้ครับจงไว้
แต่ว่ากันถึกราคาถึกใจก็ปล่อยไปพ่อแม่แล้วมันบอกครับ
จงไว้ จงไว้กับแม่นี่แหละ
โอ้นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงกินแต่หญ้าสองตัวต้อยๆอยู่ข้างทางนี่แหละครับ
ครับ แล้วก็ปีหน้าก็ช่วงเดือนมีนาก็จะได้ลูกอีกตัวหนึ่งอยู่ในท้อง
เนี่ยอยู่ได้อีกตัวนึงแล้ว
ครับได้ลูกของแม่หงท้องนี่แหละ
ครับเอาลองเบิ่งดูอ่ะ
แม่หง
สิโซกได้ตัวแม่คือตัวผู้เนาะต่อไปนี่อาจารย์
ก กขายตัวท้องแล้วก็เป็นตัวแม่ครับตัวท้องแล้วอุลตราซาวด์แล้ว
โอ้4 เดือนนี่ได้ตรวจท้องเราหรือ
ครับ ตัวท้องนี่2 เดือนตัวได้สบายครับ
มันรู้เพศเราหรือครับ2 เดือน
ลูกครับเครื่องเอ็กซเรย์
โอ้บัดคนคือตั้ง5-6
ครับ
เดือนค่อยรู้อาจารย์
อันนี้คนเนาะเป็นควาย
มันก็สูสีกันว่าแม่นเลยระยะตั้งท้อง
ควายนี่ตัวท้องได้แล้วตัวท้อง
โอ้ไข่หำกับเพียงนี่เนาะอาจารย์เนาะนี่แม่
เพียงโกขางใหญ่ครับ
โอ้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ทันมีเขาเข้ายากไปพี่น้อง
เขา ถ้าเขาท้ายใกล้ๆนี่โอ้ย นี่เดือนธันวาเนี่ยที่
เพิ่นย่างดูเว้ยอาจารย์เพิ่นบ่เข้าใกล้เว้ยล่ะ
เฮ็ด ที่ส นเขาที่สนสบาย
ผมบุรุษดีดีพี่น้องอาจารย์เจ้าจับอันคอเพิ่นบ่ได้หรือน่ะ
ครับ ยังที่จับพอท่านได้แล้วครับมันที่นี่
เพิ่นย่างดีเว้ย
แต่คุมที่เป็นมาเล่นหมอคักบดเอาโกมาโกมาลุกมา
กินยาตุ้ยตุ้ยเบิ่งแข้งขาด้วยพี่น้องครับเจ้าซิโก้
มาสิโกมาสิโกมา สิโกเนี่ยหนังดีนะครับแค่หลังเปได้เป้ง
ลูกแม่หงนี่ครับเบิ่งเอา โอ้ไทยสูงก็ทั้งหน้าพุ่นเนาะเนี่ยอาจารย์นี่
ขับไทยเต็มพื้น
อ้วนดีแท้ครับผมเรา
ถ้าเป็นยุคเมื่อ4-5 ปีให้หลังนี่โอ้
เจ้าซิโก้8 เดือนครับเบิ้งแข้งขาดูพี่น้องคุณนะเบิ้งหางดู
มันหนาทึ่งกันละ ครับ
ใครกับเพียงกันดีดีพี่น้องเบิ้งแข้งขาดูพี่น้องความใหญ่ของแข้งขา
แต่ก็ มีพี่น้อง FC มีเกษตรกร มาจีบ2-3 ล้านแล้วตัวน้อยๆนะ
อยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อโลกในอนาคตเตี่ยอาจารย์
ครับขอบคุณว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ว่าให้มัน ท่านว่าให้มันละนมก่อนสนอง
โอ้นี่ครับหม่องเลี้ยงก็วนได้อยู่นี่แหละแม่นบ่อาจารย์
ครับ มองเลี้ยงนี่ครับโอ้มองสีน้ำพูนเนื้อที่ไว้พูดนี่พูดนะ
มันบ่มีปลาไว้กับปลอดภัยด้วยถนนเจ้าบ่มีสารเคมีด้วยนี่แม่อาจารย์
บ่มีครับ บ่มีเป่าไว้เล่นที่แปลงนี่หาไรพูด
โอ
ทั้งห้นาพูดอีกทุ่งใหญ่อีก
หาอะไรฮอดพุ่นน่ะเนาะ เลี้ยงสบายสบายได้พี่น้องครับ
นี่นะครับเรื่องสบายอยู่คอกเนี่ย
มีเกษตรกรมาเยี่ยมชมเรื่อยบ่อาจารย์ซุมื้อเนี่ย
มาครับ มาแทบทุกมื้อละเมื่อวานนี่ก็มา
แต่ผมก็ยังคิดพ่อผมก็ยังมาหาอาจารย์ไว้เนาะ
ครับแมนมายามกันแมว
เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ออกบ้านนี้พี่น้องช่วงนี้ผมลงห่างๆเนี่ยบ่เป็นอย่างนี้ครับภารกิจหลายๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ไปเบิ่งแม่หงอีกว่าซั่นอาจารย์
เบิ่งแม่หงช่วงนี้
แม่หง
ก็ยังบ่ทันขุน เดี๋ยวนี้เป็นเวลา4 เดือนแล้วที่ผมบ่ให้กินน้ำกินหัวอาหาร
โอ้โดยปกติที่กินหัวอาหารพร้อม
เพราะว่าผมกลัวที่ทับติดยาก
ครับ
บัดนี้ติดแล้วบัดนี้ติดได้ขุนแล้วเนี่ย้
โอ
ครับติดแล้วจะได้ขุน
กินแต่หญ้ามันก็อ้วนแล้วอาจารย์เพิ่นว่านี่พุ่นน่ะ
ครับ คันมีลูกนี่กินแต่ยาก็อ้วนครับ
เบิ่งดูครับแม่หงอ่ะ
นิสัยดีดี
แม่หงแม่หงแม่นตัวเดียวที่ผมเคยทายบ่อาจารย์แม่น
ครับ ครับตัวนั้นสมัยนั้นปีกายนี่ท้ายเดือนตุลานั่นที่ว่าผมมาเปิดราคาน่ะ
อ๋อแม่นบ่
ครับตอนนั้นก็ท้องอยู่8 เดือนน่ะ
อ๋อผมก็จำควายเราบ่ได้เว้ยพี่น้องี
ท่ผมว่าตัว
จำได้แต่ควายตัวนึงตัวยังงามนั่น
นั่
ปล่อยไปแล้วมันบ่อาจารย์นั่น
นขายไปแล้วขายให้ออโต้ฟาร์มเนาะ
โอ้ไปออโต้ฟาร์มดินแดนควายงามแล้วพี่น้องผมเบิ่งดูครับคุณน่ะ
กลับมาลูกมา
เบิ่งช่องแสงเบิ่งหยังกะโอ้มาใกล้ๆว่าสูงแล้ว
ครับเบิ่งไกลๆขึ้นหน่อยมา
เบิ่งเอิกมาข้าวบนด้วยพี่น้องลูกพญาหงส์เด้อครับ
ครับ ผมเป็นสูง168ครับ
โอ้หน้าทางดังคมครับ
โหจะความบด
ลูกออกมาได้ตัวผู้ได้ลูกเบิ่ม
ครับ ได้ลูกเบิ่ม
สายเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องครับ
บัดนี้ตัวที่สองในท้องในตัวแม่นะครับ
แต่ว่าในใจก็อยากเปิดอยู่ละแต่มันก็ขายยากหลายซุมื้อบ่อาจารย์
ครับ
ครับ
มีผู้มักกับแม่ลูกก็ทักมาก็บ่ว่ากันได้
ครับหาจังใดคันผู้ใดมักในสายเลือดนี่ก็ค่อยโทรมาหลังไม้หาอาจารย์เอาเนาะอาจารย์คลิปนี้มาถามข้าวอาจารย์เนาะครับเนาะ
ครับ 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 ครับครับครับ
ไม่เพิ่นได้พ่อหน้าพ่อตาข้าลังคน
ครับ
FC อาจารย์ขึ้นฮอดอาจารย์สมศักดิ์ควายงามบ้านแค่นี่พี่น้องครับ
มักตัวน้อยก็แบ่งให้
โอ้โห มันเซานมแล้วตีครับบักซิโก้
ยังบ่ทันเซานมหรอกครับ
โอ้ยมันเซานมก่อนมันสิ
เดี๋ยวนี้กล่าวว่าขั้นฮอดเดือนธันวานี่ที่สุดเขาเซานมแล้ว
โอ้
ขนอนธันวาเนี่ยมันจะได้11 เดือน
คุณนะครับไปหากินอย่างเดียวเฮ้ยกินเจ๊งน้อยอาจารย์เบิ่งอ้วน
กี่ไว้กินเก่ง
เนี่ยครับ
ยามเมื่อเช้า6 โมงเช้าเลี้ยงฮอด3 โมงก็เอาเข้าห่ม้
โอ เข่าโฮมเลยยามมื้อแลงก็ปล่อยออกมาอีก
กิน อย่าง นี่ครับ
กินสบายสบายครับแดดร่มลมตกเลยพี่น้อง
อันนี้ พอ 4 โมงแลงก็ปล่อยกินอย่างฮอด6 โมงแลงก็เข้าคอก มื้อนี้ยังบ่ทันได้นอนน้ำอาบน้ำ
คอกอาจารย์นี่สิอยู่เส้นเลี่ยงเมียงภูเขียวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับทางเลี่ยงเมือง
นี่ครับเบิ่งภูหยวกเนี่ยพี่น้องผู้ใดอยากมาเล่นน้ำอาจารย์ก็มาง่ายๆครับนี่ครับอยู่ติดหนทางเนี่ย
ครับ ทักมาได้เบอร์เก้าละ
เบอร์เก่าเบอร์เดิมเบอร์หยังก็ครับครับเพิ่นลืม
063
063
121
121
0529
0529ด้วยครับอาจารย์สมศักดิ์ควายงามบ้านแค่ครับผมมาสากแล้วผมก็เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ
กลับมาเด้ อ ครับ อยากคันอยากได้ไปเลี้ยงแม่กับลูกให้เท่าใดเอาบัด หลวงพ่อคุณบอกว่าขายตามใจผู้ซื้อ
<laughs> เอาเพิ่ม ค่อยว่ากันเนาะอาจารย์เนาะ
คอยว่ากัน
ผู้ใดมักก็ค่อยว่ากันครับมาถามข่าวเราซื้อๆล่ะครับคลิปเนี่ย
ค่อยทักมาหากัน กลับมายามกัน
เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะอาจารย์เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะเด้อผู้ใดสนใจหรือว่าอยากมาเยี่ยมชมอาจารย์ก็มาได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ ไปอาจารย์พอแล้วบนเนี่ย10 นาทีแล้ว บ่ได้เว้าโดนแล้วเด้เนี่ย10 นาที
อัน เบิ้งบันเนี่ย บ่ได้โทรมาหา
เยี่ยมยัง
ค่าน้ำมัน ไอ้ เมื่อวันเสาร์ สิประชุม สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลือกกรรมการที่ได้เบี้ยเลี้ยง อันผู้ละ2,000อันจะไปแวะมาหามือไหน
โอ้ยเสียมาดูแท้
อัน ครับประมาณกันที่ เอาค่าน้ำมันไปส่งเอาของขวัญไปกัน
บ่ยากน้ำผมดอกผมสิไปธุระอยู่
เอา
ปีนี้คือดำที่แท้อาจารย์นี่แหม
อันนี้เนื้อที่ทั้งหลังนี่3 ให้นี่เขา
นี่โอ้นี่ของเจ้าคือกัน
คือกัน
โอ้เบียคอก
อันนั้นเดี๋ยวสั้นที่
โละเป็นคอกเดียวกันด้วยนี่แหม
ธุระไปวันเพชร